สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านมารับชมรีวิวรถ Ford Everest นะครับวันนี้มาพร้อมกันทั้งหมด 3 รุ่น นะครับจะเป็น Everest Sport นะครับ Everest Titanium แล้วก็ Everest Wildtrak นะครับก็ ระบบการขับขี่มาครบนะครับแต่วันนี้นะฮะจริงๆที่ผมพามาทั้ง 3 รุ่นเนี่ยนะครับเพื่อให้ลูกค้ามาดูนะครับการตกแต่งนะครับที่เป็นพิมพ์นิยมของ Everest ตอนนี้ก็คือการจัดทรงโหลดนะครับโหลดลง 2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับเพราะว่า3คันนี้นะครับตกแต่งกัน คนละสไตล์แหละนะครับก็จะมีความคล้ายคลึงนะครับหรือว่า มีความชอบของลูกค้าแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วหวังว่ามันจะมีประโยชน์นะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังเทียบนะครับแล้วก็กำลังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะไปแนวไหนนะครับเพราะรถทุกคันเนี่ยนะครับที่เรามาดูเนี่ยเราดูได้สวยเฮ้ยเราชอบนะครับแต่ท้ายที่สุดตอนเราดิวกันจริงๆเราต้องตกแต่งรถคันนั้นให้เป็นสไตล์เราแบบที่เราต้องการใช่ไหมเราอาจจะปรับเปลี่ยนตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยเราชอบแบบนี้นะครับหรือ เราต้องเลือกใช้นะครับให้มันเหมาะกับที่เราใช้ เนาะเพราะแต่ละคนใช้งานรถไม่เหมือนกัน นะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้เป็นโอกาสดีอีกหนึ่งวันนะครับที่เราจะพาลูกค้าทุกท่านมาดูนะครับยางทั้ง3แบบรถ3รุ่น นะครับยาง3แบบในสไตล์การตกแต่งที่ใช้คำว่าพิมพ์นิยมก็คือโหลด2นะครับหรือบางคนเรียกทรงสุลต่าน นะฮะก็ ก่อนไปรับชมนะครับฝากกดไลค์นะครับฝากกดแชร์กันแล้วก็กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับทุกท่านเนี่ยที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเปิดกระดิ่งเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะครับเนี่ยเห็นปะ นะ นี่ทั้ง3คันนะครับเนี่ยเราก็จะไม่พลาดคลิปการรีวิวรถการใช้รถข้อมูลรถการเปรียบเทียบทั้งชุดแต่งทั้งนู่นนี่นั่นนะครับ นะถือว่าเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับแล้วก็ จะได้มีประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังตัดสินใจนะครับเข้าไปรับชมได้นะกดเข้าไปที่ช่อง Channel YouTube กับโปรโมชั่น Ford ได้เลย playlist หรือในวิดีโอก็ได้นะฮะมาเริ่มนะครับจะถอยจนจะขึ้นขอบแล้วนะครับผมจัดได้เท่านี้นะครับว่าโชว์รูมมันจอดเรียงกันไม่ได้นะเสาเป็นตับเลยนะครับไม่รู้จะจอดยังไงเนาะนะครับวันนี้ก็ เอา New Ford Everest นะครับมา รีวิวให้ชมกัน นะครับ บางคนเรียกทรงสุลต่านแหละนะครับก็เอาง่ายๆแล้วอาจจะเรียกอย่างนั้นนะครับผมเรียกแบบการจัดทรงโดยการโหลดนะครับก็ คันนี้นะครับเป็นตัว Sport Package ไทเทเนียมขับ4 Everest Wildtrak นะครับมาครบเลย นะมาครบเลยนะ ฮะก็ให้ดูเลยนะครับ3สไตล์จริงๆนะเพราะใส่ยางไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่โหลดเหมือนกันนะครับอ่ะ เราดูจากคร่าวๆก่อน แพนด้า อันนี้ก็แพนด้าครับอันนี้จะแบบเดิมๆนะครับก็ลูกค้าแต่ละท่านก็ใช้ไม่เหมือนกัน นะครับชอบไม่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องยางนะครับเพราะว่า คนที่เคยใช้ผมไม่เคยซีเรียสเลยผมบอกตลอดนะครับบางท่านเก่งกว่าผมอีกแต่บางคนเนี่ย ไม่เคยใช้รถ SUV ไม่เคยใช้กระบะ มาจากรถเก๋ง แล้วมาเลือกใส่ยางใหญ่ๆอย่างนี้ ดอกยางหนาๆแต่งได้เท่โคตรโหดถึงเวลาขับไม่ได้ เนี่ยครับอุบัติเหตุที่เกิดบางทีมันมาจากที่เราไม่รู้แล้วเราไปแต่งไอ้รู้แล้วไปแต่งเนี่ยไม่ซีเรียสเลยนะครับไอ้ไม่รู้แล้วเอาไปแต่งแล้วเอาไปขับเนี่ยนะครับ อันตรายนะครับแต่ละท่านเนี่ยที่แต่งมานะครับก็มีความชอบไม่เหมือนกันนะครับ เรามาดูก่อนนะครับอันนี้นะครับไทเทเนียมเนี่ยจะมาแบบสไตล์แบบเดิมๆหรูหราเลยกระจังหน้าเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้โหลด อย่างเดียว นะครับส่วน คันนี้นะครับก็จะให้ความดุหน่อยนะครับก็ใส่กระจังหน้านะครับเป็น FORD เป็นสีดำด้านนะครับรถตัดดำเงาหมดนะแต่ใส่กระจังหน้าเป็นดำด้านนะส่วนคันนี้นะครับใส่กระจังหน้า FORD นะครับเป็นสีดำเงาหมดนะครับเพราะว่าแรปทุกอย่างเป็นดำเงาหมดนะครับ ก็จะเหลือแค่ตรงกันชนหน้ากับ คิ้วล้อนิดนึงนะครับที่เขายังทำเป็นสีกาไฟอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูรถใกล้ๆนะครับก่อนไปดูรถนะครับกราบขออภัยลูกค้าทั้ง3ท่านด้วยนะครับ ผมไม่ได้ล้างรถใครเลยนะครับเสร็จมาพร้อมกันนะครับโดยไม่ได้นัดหมายนะครับก็รีวิวโดย ไม่ได้นัดหมายเหมือนกันนะครับขออภัยลูกค้าทั้ง3ท่านด้วยนะครับไม่มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีเลยเนาะนะครับจะอยากเอามารีวิวเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับเรามาดูจากคันนี้ก่อนนะครับสีขาวเนี่ยตกแต่งแพนด้าก็เป็นเรื่องปกติ ถูกไหมครับตกแต่งแพนด้าก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ เห็นไหมแต่จริงๆอ่ะสีเทาก็แต่งได้นะครับจะเป็น หมี นะ จะเป็น หมี สายพันธุ์หนึ่งก็ได้นะครับบางคนก็แต่งแรปนะครับบางคนก็แต่งนะครับเป็นแบบแล้วแต่สีที่แต่ละท่านชอบแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูนะครับนี่โหลดลงหมด นะครับ ยางไม่เหมือนกันเลย นี่ คันนี้นะครับยาง RT นะครับยาง RT แม็ก20หมดนะครับแม็กใส่แม็ก20หมดนะ ออฟเซ็ตเนี่ยนะครับไม่หนีกันเลย นะครับออฟเซ็ตไม่หนีกันเลยแต่แม็กคนละยี่ห้อกัน ทั้ง3คันนะครับแต่ดูก่อนนะนี่ยาง RT เห็นไหมจุดสังเกตนะครับ ดอกจะลึก นะครับจะมีความโหดจะมีความดุ นะครับเนี่ยเห็นไหมดอกลึกๆนะครับก็ส่วนใหญ่เอเวอเรสต์ก็ใส่สุดกันที่ RT เนี่ยแหละครับถ้าเอาไปลุยกันนะ อ่ะ ต่อมา อันนี้เป็น AT นะครับอันนี้เป็น AT เห็นไหมครับ ดอกจะมีความตื้นกว่า RT นะครับดอกจะมีความตื้นมากกว่า RT นะครับตัวนี้วิ่งบนถนนดำได้มากกว่า RT นะ ได้มากกว่าตัวนี้ ไม่ใช่ว่ามันวิ่งไม่ได้นะครับมันวิ่งได้นะครับแต่มันจะมีเสียงดังมากกว่านะครับแล้วเจอน้ำจะลื่นมากกว่า นะแต่ตัวนี้นะครับจะวิ่งบนถนนดำได้ดีกว่า นะครับแล้วก็มีความเงียบกว่า นะครับเห็นไหมดอกนะ มันจะไม่โหดเท่านะครับนี่ให้ดูกันแบบจะๆนะแต่มันเทียบใกล้กว่านี้ไม่ได้นะครับ สุดแล้วจริงๆนะครับอ่ะเรามาดูกัน อันสุดท้าย ดอก HT นะครับ หน้าเรียบ เรียบที่สุดเลยนะครับเกิดมาเพื่อวิ่งบนถนนดำจริงๆนะครับไม่เน้นลุย เนาะเน้นวิ่งรีดน้ำได้ดีเงียบรีดน้ำดีครับ ตัวนี้วิ่งบนถนนดำได้ดีกว่าอยู่แล้ว นะครับวิ่งบนถนนดำได้ดีกว่าอยู่แล้ว ใส่นะครับก็ขึ้นอยู่กับ เราชอบ นะครับว่าเราชอบแบบไหน นะคะยี่ห้อ ก็แล้วแต่อันนี้ผมไม่พูดถึงนะคันนี้ใส่นิโตะนะครับใส่นิโตะนะแต่ถ้าเราจะใส่ HT ยี่ห้ออื่นได้ไหมได้นะครับถ้าต้องการความเงียบวิ่งบนถนนดำได้ดีนะเห็นไหมร่องเนี่ยแทบ น้อยเลยนะครับมีลายยาง นะครับเรื่องของเนี่ยให้วิ่ง นะเห็นไหม แต่ตัวเนี้ย ถ้าไปลุย เรียบร้อย ดินก่อปุ๊บก็หัวโกน ใช่ไหมก็หมดนะครับมันก็ใช้ไม่ได้ นะฮะอ่ะ ก็ขึ้นอยู่นะครับว่าเราชอบแบบไหนเห็นไหมให้ดูยาง นะครับ ทั้ง3แบบนะครับแล้วผมให้ดูนะตอนใส่ยางแต่ละแบบ เห็นไหมครับนี่ RT นะ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบแนวนี้ เห็นไหมครับออกมาหน่อย อ่ะ นี่เป็น AT นะครับ นี่ นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่เป็น HT มันเป็นแบบนี้ อ่ะก็มาดู นะครับ อันนี้ทำเยอะ นะครับตอนรีวิวก็ เป็นรถของน้องในทีมนะครับ คันนี้ก็ ใส่ ชุดโหลดทั้ง3คันเนี่ยใส่ชุดโหลดของ Profender หมดนะครับ ก็ มีโช้คมีเรื่องของปีกนกลูกหมากอะไรครับชุดโหลดเนี่ยผมคุยกันก่อนนะชุดโหลดเนี่ยมันมีหลักๆเลยก็3ตัว เนาะก็เป็น mono นะครับก็ที่เป็น 2.0 มี OEM 2.5 ที่เป็นตัวท็อป มี Queen Series นะครับที่ส่วนใหญ่ที่ใส่กันนะครับ ก็แล้วแต่งบคุยกันนะ ครับว่าจะใส่ตัวไหนอะไรยังไง นะครับอันนี้เรามาพูดถึงการจัดทรงโหลดนะ ฮะ ส่วนเรื่องเบรกจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผมอะ เบรกเดิม นะครับ เบรกเดิมแต่คันนี้ไม่ได้ใช้เบรกเดิมนะคันนี้จานใหม่นะ เห็นไหมคันนี้เปลี่ยนจาน นะครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับแต่ใช้ฮับเดิม นะครับใช้ตัวฮับเดิมนะ แต่เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็เปลี่ยนจาน นะส่วนใครจะใส่เบรก Brembo ที่เป็น จะบอกว่าไงเดีย เป็นเบรก custom แล้วกัน นะครับผมก็ไม่อยากจะใช้คำว่าเบรก Brembo นู่นนี่นั่นเนาะนะครับเป็นเบรก custom แล้วกันนะครับเบรกแต่ง ที่เราใส่กัน โอ้ยร้อนจะเป็นลม ขอดมยาดมนิดนึงนะครับเนี่ยนะฮะเราก็เลือกเอานะครับไม่เปลี่ยนจานก็ได้ไม่เปลี่ยนจานก็เป็นอย่างนี้ เห็นไหมไม่เปลี่ยนจานไม่เปลี่ยนเบรกก็เป็นอย่างนี้ นะครับ อ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับให้มาดูทรง นะคันนี้นะครับเอาแม็กกับยางแล้วกัน คันนี้เลนโซ่นะเป็นวีนอม นะครับสีดำเงา นะครับก็เป็น โฟร์ฟอร์มิงแหละนะครับทั้ง3ตัวนะก็ ตัวนี้จับคู่กับยาง HT นะเป็นนินโตสเปคยางเนี่ย275นะครับ275 55 R20 เห็นไหม แน่นนะ ถ้าเราดูดีๆอ่ะ เห็นปะ275 55 R20 โหลด2นิ้วนะครับบางคนบอกว่าดูเหลือเยอะไม่แปลกครับ เพราะอะไรครับ เพราะยางมันหัวโกน นะครับมันไม่ได้มีดอกแบบ พึบพับพึบพับขึ้นมานะครับเห็นไหม แต่หน้ายางหนา นะครับก็เป็น55เห็นปะ เป็นยางหน้ายางหนา นะครับนี่ก็โหลด2นิ้วก็ทรงประมาณนี้ เห็นไหมครับช่องว่างระหว่างล้อหน้าดูนะครับ ล้อหลังผมจะให้ดูยังไงเนี่ยติดรถคันนี้ <laughs> ขอโทษนะครับอันนี้ช่องว่างระหว่างล้อหลัง เห็นไหม เรามาดูกันคันนี้ คันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูคลิปเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมขับไปส่งแล้วให้ดูเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะอัตราการบริโภคนะครับเดี๋ยวต่อเลย นะครับแล้วก็อีกวันก็รีวิวไป คันนี้ใส่เวก คันนี้ดูล้อเล็กไปเลยไหม นะครับ คันนี้ดูล้อเล็กไปเลยเนาะ นี่ก็เป็นเวกเวลนะครับเป็น20นิ้ว นะครับเป็น20นิ้ว แต่ยาง นะครับยางคันนี้เป็นโตโยนะครับเป็น AT แต่สเปคเนี่ยมันเป็น265 55เห็นไหมครับมันเป็น265 55นะครับ ลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยใช้งานไม่เหมือนกันบางคนชอบแบบเนี่ย ดูล้นๆ นะครับบางคนชอบแบบไม่ต้องยื่นออกมาเยอะยางไม่ต้องกว้างมากนะครับ ตอนแรกลูกค้าจะใส่50ด้วยซ้ำ ถ้าใส่265 50นี่ผมจะให้โหลด2นิ้วครึ่ง นะครับแต่ว่าเราถึงเวลาจริงๆเนี่ย ผมรู้นะว่าทำได้นะครับทรงมันจะไม่เหลือขนาดนี้ด้วยนะ เห็นป่ะนี้มันดูเหลือเยอะใช่ไหม ถ้าโหลด2นิ้วครึ่งจะไม่เหลือเยอะขนาดนี้นะครับ เห็นป่ะอันนี้มันจะดูเหลือเยอะแต่เราให้ลูกค้าใส่เนี่ย265 55เพราะอะไร มันนิ่มนวลกว่า นะครับขับได้นิ่มกว่า มากกว่า50นะครับแล้วลูกค้าไปใช้งานอ่ะ 4-5 คนอ่ะ ถ้าใส่50แล้วโหลดลง2นิ้วครึ่งอ่ะบรรทุกนั่ง5บรรทุกของเรียบร้อยนะครับ ขับเหนื่อยแล้วทีนี้นะครับเราก็ เนี่ย เปลี่ยนบีบว่า พี่ใส่55ดีกว่ามีความนิ่มนวล แล้วพี่โหลดลง2นิ้วดีกว่า นะครับ บรรทุกได้ นะครับนั่งได้ นะฮะนั่งได้เนาะก็เพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้เต็มที่เห็นไหมใช้งานไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ เราก็เผื่อเอาไว้นะครับแต่อันนี้ก็ดูได้นะ ดู offset ดูความห่าง นะครับ นะอ่ะเรามาดูนี่ แน่นที่สุด เต็มที่สุดนะครับ อ่ะ อันนี้ นะครับเป็น แม็ก ของ A Vampire หรืองาน A ของร้าน AA เนาะ Big A นะครับมา 20 นิ้วเหมือนกัน นะครับมาจับคู่กับยางโตโย RT อีกนะครับ แล้วคันนี้สเปคยางนะ275 55 R20 แน่นสุด นะครับสุดจริงๆดูดิ นะฮะอ่านเนี่ย ดูนะ มันดูข้างหลัง เราดูข้างหน้าแล้วเราก็ดูข้างหลัง เห็นปะ นี่เดี๋ยวผมไม่นี่ดีกว่า นี่หาอะไรวัดให้ ผมไม่มีนั่นนะ จะเรียกว่าอะไรนะ ตะลงตลับอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะนี่4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้ว พรุ่งนี้ส่งรถเช้าเนี่ย แป๊บนึงนะ ผมหาไม้วัดให้ นี่เข้ามาก่อน น้องๆผมมีไหมนี่ ก็ซนตลอด บริษัทไม่มีไม้บรรทัดเลยเหรอ อยากได้ไม้บรรทัดนะ แป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อทุกท่านจะได้ไปดู ไม่มีไม้บรรทัดใช้อะไรดีวะ โอ้บริษัทฉัน ไม้บรรทัดสักอันก็ไม่มี นะครับมาต่อเนาะเมื่อกี้พยายามไปหาและหาไม่เจอนะครับก็เลยตัดคลิปไปเลยซะเลยนะครับจนเราหา ตัวช่วยได้แล้วคือไม้บรรทัด นะครับนะเรามาวัดกัน เนาะเอาจากข้างหน้าก่อนดีกว่าข้างหน้าเนาะ อันนี้ผมวางจากบ่าขอบยางนะ ครับหน้า10นะครับความต่างนะ10นะครับคันนี้ยาง275ใช่ปะ275 55 20เป็นยาง HT นะ มาวางขอบขาวเหมือนกันใน12หน้า10หลัง12นะครับคือความต่าง เรามาดู อันนี้ มาวางบนบ่า นี่นะครับ หน้า10ยาง265 AT นะครับยาง265กับยาง265 HT เห็นไหม ด้านหน้าเหลือเท่ากันเลย เนาะเราลองมาดูตัวนี้ดีกว่า เมื่อกี้เหลือยางละ10ถูกปะ นี่ ฮึบ โอ้ยอันนี้เหลือ9เห็นไหมครับ RT เหลือ9เห็นไหม275 55 20แต่เป็น RT เห็นไหมครับ เหลือ9นอกนั้นอนุเหลือ10นะอันนี้เหลือ10นะครับไม่เหมือนกันนะ เราวางจากบ่านี้ก็ได้ ยิงมันต้องวางจากบ่านี้ เห็นไหมเหลือประมาณสัก14นะครับเหลือประมาณสัก14นั่นเท่ากับว่า เนี่ย เราให้ดูนะครับว่ามันไม่เหมือนกันเนาะ นะครับถ้าเราเลือกยาง นะครับ ดอกเรียบ เราใส่275 55 20ได้ เราใส่แบบ AT เพิ่มขึ้นมา เราใส่265 55 20ความห่างระหว่างล้อเท่ากัน นะครับเอาลงเท่ากันนะผมเอาลง2นิ้วเหมือนกันนะเห็นปะเท่ากันไอ้นู่นเอาลงเหมือนกัน แต่ความห่างระหว่างล้อเหลือน้อยกว่า นะครับนั่นเท่ากับว่าบางทีเนี่ยการที่เราใส่ยาง แม็กออฟเซ็ตเท่ากันใส่ยางไม่เหมือนกัน นะครับมันก็ทำให้คุณขับได้เลี้ยวได้ไม่เหมือนกันนะครับ ความดูเต็ม ไม่เต็มก็ต่างกัน ใช่ไหม ออฟเซ็ตล้อนะครับ15 18 off 0 off 1นั่นก็อีกต่างหากนะครับบางออฟเซ็ต ใส่กระยางชนิดนี้ได้ใส่กระยางอันนู้นไม่ได้ใส่กระยางอันนี้ได้นะครับมันก็ แล้วแต่นะครับ ก็ถ้าชอบแบบไหนนะครับก็พูดคุยกันเนาะนะครับมันจะได้ เขาเรียกอะไรนะทำให้จบ นะครับแต่งให้จบ ใช้งานให้มันแบบ ถูกนะครับ แบบที่เราต้องการนะครับเพราะว่าถ้าเกิด คนไม่รู้หรือลูกค้าบางคนไม่รู้เนี่ยไม่รู้หรอก ถูกไหม ไม่รู้หรอกเนาะว่า เนี่ยก็ยางเหมือนกันต่างไซส์ต่างเบอร์กันนิดเดียวมันทำให้รถใส่ได้วิ่งได้นะครับในการมองไม่เหมือนกัน นะฮะอันนี้ก็ให้ดูเนาะเมื่อกี้เราดูกันแล้วความไม่นั่นแล้วเรามาดูจากด้านหลังมั่ง นะครับดูจากมุม ด้านหลังนิดนึง นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้นี่เห็นไหม นี่นะครับ ผมให้ดูนะ แล้วก็ ดูจากคันนี้ ขึ้นอยู่กับชอบ นะครับดอกขึ้นอยู่กับชอบเอาที่เราใช้ เห็นไหม นะครับ อันนี้ ออกมาเยอะก็จะดูดุๆนะ อ่ะ ก็ไว้ให้ดูนะครับ บางคนบอกว่า เฮ้ยเราอยากจะออก เอเวอเรสต์ Wildtrak แต่แต่งแบบนี้ยางอย่างนี้ได้ไหมได้ นะครับเรา ออก 4x4 แต่งอย่างนี้ได้ไหมได้นะครับรูปแบบการตกแต่งนะครับมันวนได้กันหมดทั้ง3รุ่นนะไม่มีอะไรตายตัวเลย นะครับวันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับเรื่องของ รถทั้ง3แบบ นะครับลูกค้าต้องการแบบ โหลดนะครับแต่ต้องการแบบหรูๆแบบเดิมๆแบบ ความเป็นโครเมียม นะครับก็นี่ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับลูกค้าต้องการแต่งแบบแนวสปอร์ตหน่อยนะครับหน้าใส่ดำเงาโน่นนี่นั่นก็เป็นแบบนี้ นะครับหรือว่าเป็นแบบนี้นะครับต้องการความเข้มใส่สีเปลี่ยนสีอะไรยังไงได้หมดนะฮะ ไม่ตายตัวแต่วันนี้ผมพามาดู นะครับทั้ง3คัน นะครับมาดูทั้ง3คันนะฮะ ออปชั่นเนี่ยรถไม่ต้องพูดถึงมีเหมือนกันหมดนะครับกล้อง360องศา ระบบรักษาเลนนะครับระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อ นะครับระบบเตือนกันชนหน้าระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินด้านข้างมี blind spot ด้านในมีหลับในนะครับด้านหลังมีเตือนกันชนเมื่อถอยระบบช่วยเบรกมีเหมือนกันหมด3คันนี้นะครับแต่อันนี้ที่ให้มาให้ดูเนี่ยคือ สไตล์การตกแต่งนะครับการจัดทรงที่ใส่เรื่องล้อและยางไม่เหมือนกัน นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็ยังไงนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ ผิดพลาดตกหล่นประการใดก๊อฟก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปพรุ่งนี้ก็มาดูกันนะครับว่าผมวิ่งไปส่ง เนาะผมวิ่งไปส่งนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าการโหลดจัดทรงวิ่งใส่ยาง AT ไปเป็นยังไงนะครับแล้วก็รับชมอีกวันหนึ่งก็รับชมรีวิวคันนั้นต่อนะครับก็ ฝากติดตามผลงานก๊อฟด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ